เดี๋ยววันนี้จะมาทำการ ซ้อมเหยื่อให้กับ บัวขวัญครับตัวนี้ลูกค้าต้องการให้ฝึกเอาไว้ไปไล่นกพิราบเนาะ เพราะฉะนั้นการ ฝึกเพื่อเอาไปไว้ไล่นกพิราบเราก็จะต้อง ซ้อมเหยื่อบนที่สูง เพราะว่านกพิราบที่มันมารบกวน เรามาสร้างปัญหาเนาะมาถ่าย ทั้งเชื้อโรคทั้งความสกปรก มันก็จะส่วนมากมันจะ ทำรังวางไข่ขี้ บนบ้านตามซอกตาม ชายคาตามใต้หลังคาอะไรเงี้ย นก มัดเอ็นแล้วก็วางไว้ ด้านบนครับและครั้งแรกเอาง่ายๆกันเนาะให้ใกล้ๆกัน นกยังไม่เห็นนะเดี๋ยวเราจะใช้เลเซอร์ช่วย ก็นกใหม่เนาะเขายังไม่รู้เรื่อง ทีนี้เราก็จะใช้ เลเซอร์ช่วยครับชี้เป้า นี่ก็ให้เขาถอนเล่นแป๊บนึง เดี๋ยวจะมาดูรอบสองครับ ไงช่วยเลเซอร์ช่วยครับ ทีนี้เราจะได้รู้ว่าส่องเลเซอร์ เขาจะได้บินไปจับเหยื่อ ไปก็เอายากขึ้นมาอีกหน่อยครับ ก็จะจับใต้ชายคา ตามคานไม้เนาะ เพราะว่า นกใหม่บางครั้งเขายังกะระยะไม่ถูกระหว่างหลังคากับใต้ชายคาส่วนมากจะเสยขึ้นหลังคา แล้วก็หาเหยื่อไม่เจอ นี่ก็จะให้ยากกว่าบนหลังคาบนหลังคามันจะง่ายกว่า นี่ก็เหยื่อก็จะอยู่เนาะ ก็จะวางไว้บนคานเนาะ จะเป็นต่างระดับ นกอาจจะหลงแล้วก็บินขึ้นชั้นบน ยิ่งเป็นตัวเมียนี่ พื้นที่ลักษณะเนี้ยต้องฝึกมากกว่าตัวผู้ ถ้าตัวผู้ทำได้ แบบตัวผู้ตัวเล็กเนาะตัวเขาเล็กขนาดเขาเล็กมุดได้อะไรได้ เขาจะจับพื้นที่ยากๆได้ แต่ตัวเมีย อาจจะต้องฝึกหนักหน่อย ไป รอบที่สามครับ ปุ๊บ ก็วันนี้เราจะซ้อมกันแค่นี้ครับ3 รอบ เพราะว่าถ้าเราไปซ้อมมากเราจะรู้เนาะ จะซ้อมมากครับซ้อมมากเดี๋ยวรู้ว่าเราซ้อมเดี๋ยวติดเล่นอีก ก็ถือว่า ทำได้ดีนะครับสำหรับการซ้อม ครั้งแรก